สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอที่ดินที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตวังน้อยอยุธยานะครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบที่ดินแปลงใหญ่ ทางโครงการเรามีแปลงเล็กมานำเสนอนะครับ แปลงที่ดินเรามีทั้งหมด สิบเจ็ด แปลงนะครับ ที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิต เราแบ่งแปลงเล็กอยู่ สอง แปลงนะครับ เนื้อที่ประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวา แปลงที่ เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสอง นะครับ ตอนนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง ได้โซเอาไปแล้วนะครับ ที่ดินของเราอยู่ในสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิต ซึ่งมีสาธารณูปโภคที่ครบครันนะครับ น้ำไฟประปา และระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมนะครับ ที่ดินของเราด้านหลังจะเป็นคลองน้ำที่ทางโครงการเขาขุดไว้รอบสนามกอล์ฟนะครับ นี่ครับ แปลงที่ เจ็ดจุดสอง เรามีเพื่อนบ้านนะครับ ทางเพื่อนบ้านเราได้ทำชานศาลากลางน้ำครับ ไว้พักผ่อนครับ น้ำก็สามารถใช้สอยได้นะครับ นำมารดน้ำต้นไม้ ปลูกรดน้ำดอกไม้ ปลูกพืชการเกษตรได้ครับ ที่ดินของเราได้ถมเรียบร้อยนะครับ อยู่ระดับถนนนะครับ แปลงของเราจะติดถนนคอนกรีตนะครับ ของโครงการ ถนนคอนกรีตเราอยู่ประมาณ แปด เมตรนะครับ หน้ากว้าง แปลงที่ดินของเรามีเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวา หน้ากว้างประมาณ สิบห้า เมตร ลึกประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ที่ดินของเราพร้อมที่จะปลูกบ้านที่อยู่อาศัยได้นะครับ ที่ดินของเราเคลิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศธรรมชาติมากครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ทางเข้าออกสะดวกครับที่ดินของเราเข้าออกทางด้านหน้าจะเป็นถนนพหลโยธินนะครับ ด้านหลังจะเป็นถนนเลียบคลองระพีพัฒน์นะครับ สนใจนัดชมที่ดินได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ คุณอาร์ตนะครับ สวัสดีครับ